คุณนันทนาราศีตลาดชัย300 บาท
สวัสดีครับผม
และอาจารย์วัยตุลมณี
มาไหว้พระครับผม หลวงพ่อวัดปากน้ำครับ
วัยนุช
เสาไม้สักนะครับ ใหญ่มากครับสวยงามมากครับ
เป็นบุญครับทุกท่านด้วยนะ วันนี้วันอาทิตย์จะโยมมากันมากด้วยนะ อนุโมทนาทุกคนทุกท่านนะ อนุโมทนาทุกคนทุกท่าน
หลวงพ่อสดครับ บุญ เทเทียนรอเทียนพรรษาครับ วัดปากน้ำครับ ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญพบเจอแต่แสงสว่างนะครับ ขอมีลาภการงานรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
อาจารย์วัยตุลมณีพระวัดเชิญเป็นพระโคตะวันมี40 กิโลกรัม ผมนำมาสอนวันคือ300 บาทคุณภาวนาวังวงคุณจิรพงศ์พงศกรคุณใจ ยังไงมาบ้าง
ดูครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นั่งเรือชมวิวนะครับของ ฮัลโหล วันนี้มาทำบุญให้อาหารปลากันนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะทำบุญให้อาหารปลา ด้วยกันนะครับมานะครับ ผู้ที่มีสุขความสุขยิ่งขึ้นไปผู้ที่มีทุกข์ความพ้นทุกข์ นี่ก็เป็นคลิป
โดยยาที่ โดยอาเตมุตุปรา
มาไห
ได้ทำบุญเดือนนะ
ว้พระนะครับผมแล้วก็ มาให้อาหารปลานะครับผม
ได้มาทำบุญ
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับผม
หลายปีแล้วเรียนมา
คลิป วัดปากน้ำครับผม
กับที่วัดของน้ำโย
สวัสดีครับผมครับ
แล้วก็ขอลงเวลา